สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,260.08 จุดนะครับ ก็ติดลบไป 4.24 จุด หรือว่าลดลงไป 0.34% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 73,000 ล้านบาทเศษๆนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็เป็นการปรับตัวลดลงมานะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ปรับขึ้นไปได้แรงมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เมื่อวานนี้ปรับขึ้นไปกว่า 40 จุดนะครับ ก็เลยส่งผลให้ ตัว upside นะของตลาดเองเนี่ยดูค่อนข้างจะลดน้อยก็ลงไปนะครับ วันนี้ก็เลยมีการ ย่อตัวกันลงมานะครับ ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการ ปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา นักลงทุนเองก็ยังจับตาดูนะครับ เรื่องของผล การนับคะแนนการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับของสหรัฐนั่นเองนะซึ่งก็เรียกได้ว่า งวดเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับผมแล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ทางด้านของโจไบเดนนั้นจะมีโอกาสชนะในครั้งนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังคงจะต้อง ดูของทางฝั่งประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยนะที่ก็ยังเดินหน้านะครับในส่วนของการ ยื่นฟ้องร้องนะครับต่อศาลสูงนะครับว่าให้ยุติการนับคะแนนนะครับที่มาจากการ เรียกว่าเป็นการลงคะแนนทางไปรษณีย์นั่นเองนะครับผมก็อีกอย่างหนึ่งก็คือยังมีเรื่องของการประท้วงนะครับที่เกิดกันขึ้นในหลายๆรัฐด้วยนั่นเองนะครับก็ ผู้สนับสนุนของทั้งสองฝ่ายเองก็เรียกได้ว่ามาเผชิญหน้ากันนะครับแล้วก็มีการ ก่อเหตุความรุนแรงกันขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางด้านของ ตลาดเองก็อาจจะมีความกังวลกันตรงนี้กันอยู่บ้างนะครับก็เลยส่งผลให้ ทางด้านของตลาดหุ้นไทยนะครับในวันนี้ก็มีการปรับตัวลดลงมานั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของการประชุมเฟดเมื่อวานนี้นะครับก็เลยดูจะค่อนข้างถูกข่าวการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยกลบไปเลยนะครับผมซึ่งการประชุมเฟดเมื่อวานนี้นะครับก็ยังคงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมอยู่นะครับแล้วก็ทางด้านของประธานเฟดเองก็ยังคงเน้นย้ำนะครับว่า จะยังใช้นะในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งนโยบายทางการเงินแล้วก็ทางการคลังเนี่ยต่อไปนะครับเพื่อที่จะรับมือภาวะเศรษฐกิจนะครับที่ ยังมีความไม่แน่นอนอยู่นั่นเอง ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศวันนี้นะครับก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมา1รายด้วยกันนะครับแล้วก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมา8รายนะครับ8รายด้วยกันก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศทั้งสิ้นครับ โดยหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด 5 ลำดับแรกนะครับ ในวันนี้ก็ประกอบไปด้วย KBank GPSC GULF BBL แล้วก็ CPALL ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกวันนี้ 5 ลำดับแรกก็ประกอบไปด้วย GULF GPSC BBL SCB แล้วก็ KBank ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบ 5 ลำดับแรกในวันนี้นะครับ ก็มีทางด้านของ Advance AOT Delta CPF แล้วก็ BJC นั่นเองครับ โดยกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นในวันนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยกลุ่มเครื่องจักรนะครับ ก็นำโดยทางด้านของ Stark นะครับ บวกขึ้นมา 6.63% ด้วยกันนะครับ ผมก็วันนี้ราคาหุ้นขึ้นมาเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องของการประชุมบอร์ดนะครับ แล้วก็มีมติให้มีการรวมพานะครับ จากเดิมเนี่ยที่ พาเดิมนะครับอยู่ที่ 0.5 บาทนะครับ หรือว่า 50 สตางค์ต่อหุ้นนั่นแหละนะฮะ ก็รวมพากันนะครับเป็น 1 บาทต่อหุ้น แล้วก็มีการแจก warrant ฟรีนะครับให้กับทางด้านของผู้ถือหุ้นเดิมในอัตราส่วน 3 หุ้นเดิมต่อ 1 warrant นะครับ แล้วก็ warrant เนี่ยมีอายุ 4 ปีด้วยกัน ราคาใช้สิทธิ์หุ้นละ 5 บาทนะครับผมซึ่งถ้าลองมาพิจารณากันนะครับในส่วนของพาใหม่นะของ หุ้น Stark เองเนี่ยก็ยังถือได้ว่าราคาใช้สิทธิ์ของตัว warrant ก็ยังถือว่าสูงกว่า ราคาบนกระดานนะครับบนกระดานของ Stark กันอยู่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ราคาหุ้นในวันนี้ก็มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมานะครับโดยทางด้านของ Stark นั้นจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นในวันที่ 17 ธันวาคมนี้ครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็เป็นทางด้านของกลุ่มธนาคารนะครับก็ ไล่เรียงมานะครับไม่ว่าจะเป็น BBL บวกขึ้นมา 4.93% TMB บวกขึ้นมา 3.37% SCB บวกขึ้นมา 3.32% KTB บวกขึ้น 2.81% แล้วก็ KBank บวกขึ้นมา 2.23% นะครับอันนี้ก็ ยังไม่ได้มีประเด็นข่าวอะไรนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการซื้อกลับกันนะครับหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างจะ laggard กว่าตลาดกันอยู่เยอะเลยทีเดียวสำหรับทางด้านของหุ้น ในกลุ่มธนาคารนั่นเองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มประกันนะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นมาได้ก็คือทางด้านของ TQM นะฮะบวกขึ้นมา 4.15% ด้วยกันนะครับก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุนะครับว่าจะออกผลิตภัณฑ์นะครับใหม่เนี่ย 2-3 ผลิตภัณฑ์ด้วยกันในช่วงสิ้นปีนี้แล้วก็คาดเป้ายอดขายรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 1.5 หมื่นล้านบาทด้วยกันนะครับแล้วก็เรื่องของการขายประกัน Micro Insurance ผ่านตู้บุญเติมนะครับก็ยังคงเดินหน้ากันอยู่ต่อไปนะครับแล้วก็น่าจะหนุนให้ผลประกอบการอย่างโตได้อย่างโดดเด่นนั่นเองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับเพิ่มขึ้นมาได้ก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงาน โดยเฉพาะหุ้นโรงไฟฟ้านะครับยังปรับขึ้นได้ต่อไม่ว่าจะเป็นทั้ง GPSC บวกขึ้นมา 5.83% นะครับก็หลังรายงานงบไตรมาสที่ 3 นั้นออกมาดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับโตถึงเกือบ 190% year on year นะครับแล้วก็โตอีก 46% Q on Q ด้วยกันนะเพราะว่า ได้ส่วนแบ่งกำไรเพิ่มขึ้นในโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรีนะครับ แล้วก็ส่วนไตรมาสที่ 4 นั้นเราคาดว่าอาจจะชะลอตัวลง Q on Q นะครับแต่ว่าถ้ามองกันในยาวๆเนี่ยนะเราก็ยังมองเห็นศักยภาพการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ส่วน B.Grimm นะครับวันนี้บวกขึ้นมา 1.1% แล้วก็ Gulf นะครับบวกขึ้นมา 3.2% นะครับก็ทั้ง2บริษัทนั้นคาดว่างบไตรมาสที่ 3 จะทำ new high ได้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ได้แรงหนุนมาจากราคาก๊าซที่ปรับลดลงแล้วก็ลูกค้านิคมอุตสาหกรรมก็ฟื้นตัวกันขึ้นนะครับเลยทำให้มีการใช้ไฟฟ้ากันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่มที่ปรับลดลงนะครับก็มีทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็นำโดยทางด้านของ SMT นะครับราคาหุ้นปรับลงไป 3.82% ก็น่าจะเป็นเรื่องของการถูกขาย Sell on Fact กันออกมานะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้รายงานงบไตรมาสที่ 3 ออกมามีกำไร ค่อนข้างจะโดดเด่น year on year เลยทีเดียวนะครับก็คือเป็นการพลิกกลับมามีกำไรนั่นเอง ส่วนหุ้นอื่นๆที่ปรับลงนะครับก็เป็นทางด้านของ HANA นะครับติดลบไป 7.78% Delta ติดลบไป 4.77% SVI ติดลบไป 4.47% นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ ขายทำกำไรกันออกมานะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้าก็ปรับขึ้นไปเพราะว่าการเก็งงบนั่นเอง กลุ่ม ICT ครับก็มีทางด้านของ Advance นะครับติดลบไป 2.79% ก็รายงานงบไตรมาสที่ 3 นั้นออกมาตามคาดนะครับก็คือหดตัว year on year แล้วก็ Q on Q ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของไตรมาสที่ 4 นั้นนะครับก็ มีการประเมินนะครับว่ากำไรก็อาจจะยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทางด้านของหุ้น DTAC นะครับ ก็ ปรับลงตามไปด้วยนะครับติดลบไป 3.79% นะครับแล้วก็ True เองก็ปรับลดลงไป 1.36% นั่นเองครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มปิโตรเคมีนะครับผมก็มีทางด้านของGGC นะครับก็ปรับลดลงมานะครับผมหลังจากที่ เก็งงบไตรมาสที่ 3 นั้นนะครับคาดว่าจะมีการพลิกกลับมากำไรได้นั่นเองนะครับผมก็ ทางด้านของ อีกหุ้นอื่นๆนะครับที่มีการปรับตัวลดลงมานะครับก็อย่างเช่นทางด้านของ IVL นะครับแล้วก็ตัว PTTGC นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ มีการปรับเพิ่มกันขึ้นไปแรงนะครับวันนี้ก็เลย เรียกได้ว่าถูกขายทำกำไรกันออกมานะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มเกษตรนะครับก็มีทางด้านของ NER นะครับปรับลงไป 2.53% แล้วก็ STA ปรับลงไป 2.19% ก็ตามทางด้านของราคายางที่ปรับลงในช่วงสั้นนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มขนส่ง ก็นำโดยทางด้านของตัว PRM นะครับปรับลงไป 4.38% นะครับก็อันนี้ก็ น่าจะถูกขายกันออกมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้าก็ถูกเก็งกำไรงบไตรมาส 3ที่โตแรงกันไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็สรุปสัปดาห์นี้นะครับ SET Index ก็บวกเพิ่มขึ้นมาได้ 5.5% ด้วยกัน เซ็ตร้อยสัปดาห์นี้บวกขึ้นไป 6.4% ครับ กลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นมากสุด 3 ลำดับแรกนะครับก็ประกอบไปด้วยกลุ่มยานยนต์บวกขึ้นมา 11.6% กลุ่มเครื่องจักรบวกขึ้นมา 11.2% แล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีบวกขึ้นมา 9.9% ครับ ส่วนกลุ่มที่ติดลบมากสุด 3 ลำดับแรกในสัปดาห์นี้ก็คือกลุ่มเกษตรนะครับติดลบไป 4% กลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์ติดลบไป 2.5% แล้วก็กลุ่มบรรจุภัณฑ์ติดลบไป 0.4% ครับ หุ้นเซ็ตร้อยนะครับที่สัปดาห์นี้ปรับขึ้นมากสุด 3 ลำดับแรกก็มีทางด้านของ GPSC นะครับบวกขึ้นมา 22.7% CKP บวกขึ้นมา 22.6% แล้วก็ B-Grim บวกขึ้นมา 17.2% ครับ ส่วนหุ้นเซ็ตร้อยสัปดาห์นี้ปรับลงมากสุด 3 ลำดับแรกก็ประกอบไปด้วย HANA ติดลบไป 7.78% STA ติดลบไป 6.3% แล้วก็ TKN นะครับติดลบไป 3.6% นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ